ปัญหาพื้นฐานของเกษตรกรไทย นอกเหนือจากปัญหาการขาดแคลนน้ำ การขาดแคลนที่ดินทำกิน และปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติแล้วนะคะ ปัญหาอีกประการหนึ่งที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ก็คือการขาดรูปแบบและตัวอย่างการพัฒนาเฉพาะพื้นที่ ว่าควรจะดำเนินการไปในทิศทางใด จึงจะประสบความสำเร็จและเหมาะสมสอดคล้องกับสภาพภูมิประเทศ และวัฒนธรรมความเป็นอยู่ค่ะ ด้วยเหตุนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้น เพื่อเป็นแหล่งรวบรวมความรู้ การศึกษา ค้นคว้า ทดลอง และสาธิต ทางด้านเกษตรกรรม ตลอดจนการแสวงหาแนวทางและวิธีการพัฒนาด้านต่างๆ ที่เหมาะสมสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมของการประกอบอาชีพของราษฎรที่อาศัยอยู่ในภูมิประเทศนั้นๆค่ะ เมื่อค้นพบและพิสูจน์แล้วว่าได้ผล จึงนำผลที่ได้ไปถ่ายทอดสู่ราษฎร เพื่อพัฒนาพื้นที่ใกล้เคียง จนกระทั่งขยายผลแผ่กระจายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ เพื่อให้การพัฒนามีความสำเร็จ อำนวยประโยชน์สูงสุดแก่ราษฎรค่ะ สำหรับศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี้ ปัจจุบันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 ศูนย์นะคะ ซึ่งกระจายอยู่ตามภูมิภาคต่างๆ ทั้ง 4 ภาค ซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาทั้ง 6 ศูนย์นี้ ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกัน คือการพัฒนาที่ทำกินของราษฎรให้มีความอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น และใช้หลักวิชาการเกษตรในการวางแผนการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามาศึกษาหาความรู้ได้ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี้ จึงทำหน้าที่เสมือนพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตค่ะ และช่วงตามรอยพระบาทในวันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาที่นี่ค่ะ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งศูนย์นี้จะมีความเป็นมาอย่างไรนั้น เราไปหาคำตอบจากพันตำรวจโทนพคุณบำรุงพงศ์รองผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ
เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2526 เนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็มีพระราชดำริให้จะตั้งศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยทรายขึ้นมา ซึ่งในศูนย์ก็จะมีหน่วยงานหลาย ๆ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของประชาชนเนี่ยมาทำงานร่วมสนองพระดำริอยู่ในโครงการ คือที่นี่จะไม่เน้นในเรื่องของการทำแบบเชิงเดี่ยว ยังคงทำไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีใหม่หรือเกษตรผสมผสานตามแนวของพระเจ้าอยู่หัว ก็คือว่าเรามุ่งเน้นให้เขามีรายได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งงานปศุสัตว์เนี่ยก็เป็นงานหนึ่งที่ต้องมาเกี่ยวเนื่องกับการดำเนินชีวิตของประชาชนนะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สามารถมีแหล่งอาหารโปรตีนของตัวเองนะสร้างรายได้จากตรงนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งในศูนย์ก็จะมีเป็นพื้นที่ที่คนเนี่ยสามารถเข้ามา ศึกษาเรียนรู้อาจจะมาเพียงแค่ดู หรืออาจจะมาขอเข้ารับการอบรม หรือแม้กระทั่งบางทีเนี่ยคนอยากจะเพียงแค่มาท่องเที่ยวศึกษาดูแนวความคิดของพระเจ้าอยู่หัว ในเรื่องของการพัฒนา แล้วเอากลับไปปรับแนวความคิดของตัวเองก็ย่อมกระทำได้นะครับ
สำหรับศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี้ มีรูปแบบการดำเนินงานในลักษณะเป็นศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ คือมีการศึกษาทดลองและสาธิต ทั้งทางด้านการเกษตร ปศุสัตว์ ประมง ตลอดจนการพัฒนาทางด้านสังคมและอาชีพ ซึ่งกรมปศุสัตว์ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งนะคะ ที่ได้เข้ามาดำเนินงานสนองแนวพระราชดำริด้านการปศุสัตว์มาตั้งแต่ปี 2529
เรา ได้เริ่มเข้ามาดำเนินการตั้งแต่ปีพ.ศ. 2529 นะครับ กิจกรรมที่สนองงานก็ มีประเด็นที่สำคัญก็คือ งานศึกษาวิจัยด้านปศุสัตว์นะครับ เพื่อศึกษาสัตว์ที่เหมาะกับสภาพภูมิประเทศบริเวณห้วยทรายแห่งนี้นะครับ แล้วก็กิจกรรมสาธิตการเลี้ยงสัตว์ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับเกษตรกร หรือคณะศึกษาดูงานที่มาจากแหล่งต่างๆเนี่ย ท่านมีความสนใจสัตว์ชนิดไหนก็สามารถนำความรู้ไปปรับใช้ครับอย่างที่บ้านของตัวเองได้ แล้วก็อีกกิจกรรมการฝึกอบรมเกษตรกรครับทางงานบริษัทเราก็มีแผนการ ฝึกอบรมเกษตรกร ทั้งนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปเนี่ย โดยให้ความรู้ด้านปศุสัตว์ ด้านเทคโนโลยีการเลี้ยงสัตว์นะครับ และสุดท้ายก็ กิจกรรมด้านการขยายผล หลังจากที่เราเลี้ยงสัตว์สาธิตแล้วเนี่ย ก็มีผลผลิตเกิดขึ้นเนี่ยก็มักจะนำขยายผลสู่เกษตรกรภายในศูนย์หรือว่ารอบศูนย์ เพื่อให้เขาได้ มีผลผลิตนะครับ มีอาหารโปรตีน ในครัวเรือนของเขา แล้วก็บางรายที่มีมากเนี่ยก็สามารถ นำไปขายเป็นรายได้ให้กับครัวเรือนนะครับ เพื่อ ความอยู่ดีกินดีมี รายได้ที่สูงขึ้น แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ในหลวงก็บอกแล้วว่า พอประมาณ มีเหตุมีผล มีภูมิคุ้มกัน หมอบอกว่าก่อนเลี้ยงวัว ต้องปลูกหญ้าก่อนถึงจะซื้อวัว ผมก็จำคำนี้ว่า ปลูกหญ้าก่อนซื้อวัว ตั้งแต่เลี้ยงผมประสบความสำเร็จนี่ไม่เคยการขาดทุน ได้น้อยได้มากผมได้ทุกคอกเลย ตอนนี้มีความรู้สึกว่าผมสบายมาก
สมัยก่อนเนี่ยผมจะทำเกษตรอย่างเดียว นะครับไม่ได้ควบคู่เกี่ยวกับเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับและหลังจากนั้น ทางปศุสัตว์ก็เข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับในด้านการเลี้ยงสัตว์ได้เอาผมเนี่ยไปอบรมหลังจากนั้นผมก็ขยายพันธุ์มาเรื่อยๆเรื่อยๆก็เป็นรายได้เสริมเรา เป็นรายได้แบบว่าหมุนเวียนตลอดทั้งปีเนี่ยเป็นรายได้ดีมากแล้วก็ ทางปศุสัตว์เขาก็จะมาดูแลเราอยู่ตลอดนะ